สวัสดีครับ อภินัทสำนักข่าวธรรมศาสตร์รายงานสดมาจาก
ไม่ใส่ ใส่ไม่ได
ที่จังหวัดอุทัยธานี
้ เนี่ย
บ้านไผ่แบน
เอาแล้วมึง
นะครับ
หนองไผ่แบน
หนองไผ่แบน
เดี๋ยวลอง
ไม่เคยเหมือนพระท่านเลยไม่เคยจำชื่อ
หรือว่าวางไว้ตรงข้างถังขยะ เออ
ตำบลนี้ได้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีก2 กิโล
โง่
นะครับ เข้าไปที่
เฮ้ยไว้บนรถว่า
หมู่บ้าน ตอนนี้ก็เรือไปได้ช้าๆ อาจจะรอลำหลังด้วยนะครับ พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็น ที่เขาปลูกข้าวก็คือ
ผัดหน้า
นามาก่อน
ไม่พอผัดหน้าไม่พอ
ไกลๆตรงนั้นก็คือจะเป็นถนนนะครับท่วมอยู่ไปแล้วก็ ความลึก ความลึกครับเท่าไหร่พี่
ต้องลงไปวัด
ต้องรอด้วยเหรอ
2 เมตร
ลงใกล้ๆ
ประมาณ2 เมตรครับ อันนี้น่าจะลงมาแล้ว เพราะว่าเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมี
ดูย้อนหู
ทีมหนึ่งเขามาแล้วครับ ท่านก็มาแล้วก็น้ำมากกว่านี้หน่อยนึงตอนนี้ก็ลงแล้วอะครับ
นี่ไงนี่ไงรอยที่มันแห้งลงมาเห็นปะ
ตรงไหนรอยที่มันแห้งเออนั่นใช่ครับ
รอยต้นไม้อ่ะ ไม่ใช่ใบไผ่
<laughs> ไม่ใช่ใบไผ่ให้มียอดใบไผ่เห็นไหมรัตนาวดี
ทำไมอะทำอะไรหมด เนี่ย
โอเค เดี๋ยวเรานั่งเรือกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเข้าไปถึงข้างในหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวรายงานอีกทีหนึ่ง
อันนี้เด็กๆของพวกเรา
ลำนี้ประกอบไปด้วยเด็กๆนะครับ
ไม่แบวอ่ะ
กระเป๋ามา
รวมไปถึงคนนี้ด้วยเลยช่างกล้อง
ใช่แล้วแต่เราก็เอาออกมา
ของเรา นะครับ
หาย
แล้วก็ลำหลังกำลังตามมา
มีตังค์ไหม มีตังค์ด้วย
โอเคครับ เดี๋ยวเรา กลับมา ขอเวลาในการเดินทางสักครู่หนึ่ง นะครับ